ສະบายดีทุกคน มาพบมาพ้อกันอีกแล้ว กับช่องแก้วคอยพาม่วนเนาะ มื้อนี้เราสิพาไปร้านที่สามทุกคน พาไปร้านปิ้งแบ้เนาะ พาไปกินปิ้งแบ้ อันนี้ก็จะเป็นท่าแขกเนาะ ท่าแขก ตัวเมืองท่าแขกตอนกลางคืนเนาะ อันนี้จะเป็นเซ็นเตอร์พอยต์นะทุกคน มาฮอดแล้วร้านปิ้งแบ้ อ่า ร้านอันสามแยกป่าสักเนาะทุกคน
คนละจานเลย
ร้านนี้เพิ่นว่าแจ่วเพิ่นแซ่บร้านนี้เนาะ ตัวที่เราสั่งมาเนาะ อ่า จะมี
คือปิ้งนมในเนาะ อันนี้เด้ส่วนตัวนี้แม่นปิ้งแบ้ธรรมดาตัวนี้ ตัวนี้แม่น
ใส่เกี๊ยวตีน
ปิ้งใส่เกี๊ยวตีนเป็นแบบนี้ตัวนี้เป็น เป็นเป็นตัวที่แซ่บในร้าน นี่พัก อันนี้แจ่ว อันนี้จิ้มชู
มีแจ่ว มีผักเนาะ อันนี้จะเป็นเลือดแปลงแบ้ที่เราสั่งมาทุกคน เราบ่ได้กินดอกแม่เราสิเป็นคนกินเนาะ เพราะว่าเราบ่ค่อยกินเนาะเลือดแปลงแบ้
อร่อยจังเลยแบวอ่านเยี่ยมมันวะ ปิดปิดกูเฮ็ดกูเฮ็ดกินแล้วกูจะตายอยู่นะ กูเฮ็ดกูเฮ็ดกูสิตายปิดปิดเลย งามได้แบบนี้นะ
อันนี้เราเอาภาพบรรยากาศระหว่างการกินมาให้เบิ่งเนาะทุกคน กินชิลๆเนาะกับครอบครัว แซ่บหลายทุกคน สำหรับไผที่บ่เคยกินมาลองกินเบิ่งเด้อแซ่บ ร้านนี้น่ะ ฝากทุกคนกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามให้นำเด้อทุกคน สิมีอีกหลายๆคลิปเนาะ บ่ได้มีแต่คลิปนี้คลิปเดียว ฝากคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้นำเด้อ ติชมได้เนาะ ถ้าอันใดบ่ดีบ่คักเราสิได้ปรับปรุง หลังจากเรากินร้านนี้แล้วเราก็สิมีไปกินอีกร้านต่อไปเนาะทุกคน ຂອບໃຈທຸກຄົນທີ່ວ່າເບິ່ງຈົນຈົບເນາະ ດຽວມາຕໍ່ E P สาม ให้เด้อທຸກຄົນ ຮ້ານຕໍ່ໄປ ກົດຕິດຕາມໄວ້ເດີ້.